สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ พบกับพวกเรานิสิตชั้นปีที่สองสาขาวิชาภาษาไทย
คณะมนุษยศาสตร์ มหาวิทยาลัยนเรศวร ผม นายธนภัทร ม่วงมณี
ดิฉัน นางสาวนาตยา จอมทิพย์
ดิฉันนางสาวศิวจานิเสแลกเปลี่ยนจากประเทศจีน
ดิฉันนางสาวกัญญารัตน์ คำลมค่ะ
วันนี้เราจะมาแนะนำอะไรกันครับ
คณะมนุษยศาสตร์ค่ะ
ประวัติคณะมนุษยศาสตร์ มหาวิทยาลัยนเรศวร คณะมนุษยศาสตร์ มหาวิทยาลัยนเรศวรเนี่ยมีประวัติความเป็นมาที่น่าสนใจนะครับ โดยเริ่มก่อตั้งขึ้นตั้งแต่เมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบสาม ในรูปแบบของคณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ครับ ต่อมาในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด เนี่ยได้มีการแยกออกเป็นสองคณะนะครับ คือคณะมนุษยศาสตร์และคณะสังคมศาสตร์ครับ เพื่อให้การจัดการและการบริหารมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น และยังสอดคล้องกับการขยายตัวของสาขาวิชาต่างๆอีกด้วยครับ
ปณิธานของคณะมนุษยศาสตร์คืออะไร
คณะมนุษยศาสตร์มุ่งมั่นสร้างเสริมนิสิตให้มีคุณภาพทางด้านศักยภาพ ความรู้ ความสามารถ และคุณธรรมจริยธรรม เพื่อสร้างเสริมความเข้าใจอันดีให้กับสังคมไทยและสังคมโลก
คณะมนุษยศาสตร์มีกี่หลักสูตร และมีหลักสูตรอะไรบ้างคะ
คณะมนุษยศาสตร์ของเรา มีหลักสูตรที่เปิดสอนดังนี้ หลักสูตรศิลปศาสตรบัณฑิตสาขาวิชาภาษาไทย สาขาวิชาภาษาเกาหลี
สาขาวิชาภาษาอังกฤษ สาขาวิชาภาษาฝรั่งเศส สาขาวิชาภาษาจีน สาขาวิชาภาษาญี่ปุ่น
สาขาวิชาพม่าศึกษา สาขาวิชานาฏศิลป์ไทย และสาขาดุริยางคศาสตรบัณฑิต
ถ้ามีหลักสูตรปริญญาตรีเนี่ยแสดงว่ามีหลักสูตรปริญญาโทด้วยใช่ไหมครับ
ค่ะสำหรับหลักสูตรปริญญาโทนะคะ เราก็จะมีหลักสูตรดุริยางคศาสตร์มหาบัณฑิต หลักสูตรศิลปศาสตร์มหาบัณฑิต สาขาวิชาคติชนวิทยา สาขาวิชาภาษาศาสตร์ สาขาวิชาภาษาไทย สาขาวิชาภาษาอังกฤษศึกษาค่ะ
แล้วหลักสูตรของปริญญาเอกล่ะครับ
สำหรับหลักสูตรปริญญาเอกนะคะ เราก็จะมีหลักสูตรปรัชญาดุษฎีบัณฑิต สาขาวิชาภาษาศาสตร์ สาขาวิชาคติชนวิทยา สาขาวิชาดุริยางคศิลป์ และสาขาวิชาภาษาไทยค่ะ
มีสถานที่ที่เด็กคณะมนุษยศาสตร์ห้ามพลาดบ้างไหมครับ
มีค่ะ แล้วก็มีหลากหลายสถานที่เลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคาเฟหรือว่าจะเป็นโรงอาหารของเรานะคะ แล้วก็จะมีสวนหย่อมบริเวณตึกสี่ค่ะ นอกจากนี้เรายังมีห้องสมุดหรือว่าห้องอ่านหนังสือของคณะมนุษยศาสตร์ให้ทุกคนได้เข้ามาใช้บริการกันอีกด้วยค่ะ
และนี่คือบรรยากาศคาเฟ่ของเรานะครับ ภายในร้านจะมีบริการขนมและเครื่องดื่มที่ถือว่ารสชาติดีทีเดียวเลยครับ ยังมีมุมสำหรับทำงานและนั่งใช้บริการ โดยคาเฟ่ของเรานั้นจะเปิดให้บริการตั้งแต่ แปดนาฬิกาถึง สิบเจ็ดนาฬิกาครับ
นอกจากนี้นะคะเรายังมีห้องสืบค้นข้อมูลหรือว่าห้องสมุดประจำคณะมนุษยศาสตร์ค่ะที่เปิดให้บริการสำหรับนิสิตและบุคลากรทุกท่าน เรามีหนังสือมากมายนะคะที่ถูกรวบรวมไว้ที่นี่ อีกทั้งยังมีพี่บรรณารักษ์ใจดีค่ะที่พร้อมให้ความช่วยเหลือหากเกิดข้อสงสัย มีการตกแต่งที่เป็นเอกลักษณ์ให้บรรยากาศเหมือนเรากำลังอ่านหนังสืออยู่ที่บ้านเลยล่ะค่ะ ซึ่งเปิดให้บริการนะคะตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีค่ะ
ถัดมาจะเป็นในด้านของโรงอาหารคณะมนุษยศาสตร์นะครับ ตั้งอยู่บริเวณชั้นหนึ่งของตึกหก เรามีร้านค้ามากมายพร้อมให้บริการไม่ว่าจะเป็นร้านน้ำ ร้านข้าวแกง ร้านข้าวมันไก่ ร้านก๋วยเตี๋ยว ร้านส้มตำ และร้านไอติม อีกทั้งยังมีโต๊ะสำหรับนั่งรับประทานอาหารอีกมากมายเลยครับ
ถัดมาคือสวนหย่อมบริเวณตึกสี่ค่ะ ซึ่งเป็นอีกหนึ่งมุมที่ไม่ควรพลาด เพราะว่าเรามีร่มเงาของต้นไม้นะคะ ที่ให้ความร่มรื่น อีกทั้งยังเหมาะกับการนั่งพักผ่อนหย่อนใจกับเพื่อนๆอีกด้วยค่ะ ซึ่งตั้งอยู่บริเวณตึกสี่นะคะ มีพื้นที่กว้างขวาง อีกทั้งยังมีโต๊ะเก้าอี้หินอ่อน ซึ่งมีหลากหลายชุดนะคะ ให้นั่งเล่น เป็นมุมที่ให้ความรู้สึกปลอดโปร่ง ส่วนมากนิยมนั่งในช่วงเช้าและช่วงเย็นค่ะ เพราะว่าช่วงบ่ายนั้นแดดร้อนเกินค่ะ
ทุกคนรู้ไหมคะว่าคณะเรามีกี่ตึก ไม่รู้อะ
ถ้ายังไม่รู้
ถ้ายังไม่รู้
งั้นเรามานับกันเลย
งั้นเรามานับกันเลย ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมจนถึงตอนนี้นะคะ
และในวันนี้พวกเราขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ